ปรางกัญญ์ณรัณไม่ห้ามกระแสคู่จิ้น โอบโอบนิธิ ถ้าแฟนๆเชียร์ก็ไม่เสียหาย ไล่ตามฝันสำเร็จแล้วสำหรับนางเอกสาว ปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลที่คว้าไม้กลายเป็นนักร้องเต็มตัวหลังจากออกเพลง นิทานความรัก ก็ฮอตจนยอดวิว เอ็ม วี เพลงทะลุ ห้า ล้านวิวไปอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันยังมีข่าวให้แฟนๆชวนลุ้นว่าอาจจะมีหนุ่มอาสามาดามใจแล้วหรือเปล่า เพราะเห็นสนิทสนมกับหนุ่มโอบโอบนิธิเป็นพิเศษถึงขนาดที่โอบเอากระเช้าดอกไม้มามอบให้ในวันแถลงข่าวเดบิวต์สาว ปรางซึ่งก็โดนแฟนคลับจับจิ้นคู่นี้ทันที เพราะต่างคนต่างก็เพิ่งจะโสดและโดนเทมาในเวลาไล่เลี่ยกัน จนเมื่อวันงาน Pre Talk The Fight Club ราวสีที่ชั้นหนึ่งโซนเซ็นทรัลคอร์ตเซ็นทรัลเวิลด์ได้เจอกับสาวปรางเลยได้มีโอกาสเคลียร์ในหลายๆเรื่องยอดวิวเพลงตอนนี้ ห้า ล้านแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เหนือความคาดหมายมากๆค่ะจริงๆแค่ได้เป็นศิลปินก็ดีใจสุดแล้ว พอเพลงออกก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะปรางจะยึดคติว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงไม่เป็นไรเรารักในผลงานชิ้นนี้นั่นก็พอแล้ว แต่ตอนนี้มันเกินคาดหมายไปมากนอกจากเราจะชอบเพลงนี้มากสุดๆเพราะเราได้ทำงานเกี่ยวกับเพลงนี้เยอะ ตั้งแต่เขียนเพลงช่วยดู เอ็ม วี พอออกมาแล้วมันถูกใจคนอื่นด้วยมันเป็นกำไรไปแล้วค่ะ เส้นทางความรักของเราจากวันนี้ไป เราจะเขียนนิยามความรักใหม่ของเรายังไง นิยามความรักใหม่ของหนูเหรอคะ ก็ยังคงตั้งใจเขียนเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีครั้งไหนที่หนูไม่ตั้งใจที่จะเขียนมันออกมาไม่ดี อยากจะให้มันออกมาสวยงาม เสมอเพียงแต่เราอาจจะเรียนรู้แล้วว่าเราไม่ควรคาดหวังตอนจบ ตอนจบมันไม่มีทางเป็นแบบที่เราตั้งใจ ถึงแม้เราจะตั้งใจเขียนมากขนาดไหนทำทุกอย่างเต็มที่แล้วแต่อย่าไปคาดหวังตอนจบค่ะ แต่ให้มีมุมมองที่ดีว่าให้ทำให้ดีที่สุดเสมอ แต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าตอนจบจะเป็นยังไงมันสวยงามเสมอแหละ ให้มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราโตขึ้นและเป็นเราในวันนี้ แสดงว่ารักที่ผ่านมามันมีความคาดหวัง ใช่ค่ะ ปรางว่าทุกคนแหละเวลามีความรักเราจะคาดหวัง และเราก็พยายามทำทุกวิถีทางให้มันสมบูรณ์แบบก็เลยได้ข้อคิดว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้ตอบโจทย์ว่าทุกๆอย่างจะออกมาเป็นแบบที่เราตั้งใจ ก็ไม่เป็นไรค่ะผิดหวังไปแล้วแต่เราก็สามารถกลับมามีกำลังใจใหม่ได้ กับโอบโอบนิธิล่ะ รู้จักกับโอบมาสักพักตอนที่ไปเล่น เอ็ม วี ให้เขา ประมาณปลายปีที่แล้วก็เลยได้คุยกันเขาก็ถามเราเรื่องทำเพลงเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในสถานะใกล้ๆกัน หมายถึงว่าเป็นนักแสดงแล้วก็ทำเพลงไม่ใช่เรื่องความรักเราก็เลยได้คุยกันปรึกษากันว่าใครทำเพลงให้ใครเป็นโปรดิวเซอร์ก็มีการแนะนำอะไรกันอย่างพวกอุปกรณ์ต่างๆเขาก็มีความรู้เราก็จะปรึกษากันตลอดค่ะ พอได้ไปถ่าย เอ็ม วี ให้เขาได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้นไหม ก็มีโอกาส ดี เอ็ม คุยกันปรึกษากันก็เลยมีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆและพอวันหนึ่งเพลงเราจะออกก็เลยได้ปรึกษาเขาเยอะก็เลยชวนเขามาและเขาอยู่ที่นั่นพอดีก็เลยแวะขึ้นมาหาก่อนคนก็เลยอาจจะเข้าใจว่าทำไมถึงใกล้ชิดแต่ดอกไม้ก็มาพอดีเลย เป็นต้นไม้เขาบอกว่าเห็นเราชอบต้นไม้ก็เลยซื้อมาให้เคยคุยกันเรื่องต้นไม้คนก็เลยจับจิ้นตกใจไหม ตกใจเราก็ยังส่งไปขำกับโอบเลยว่ายังไงสิ คุยกันตลกตลกมากกว่าค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราไม่ได้คิดว่าคนจะไปจับจิ้นขนาดนั้นแต่ถ้าคนดูแล้วมีความสุขเราก็โอเค แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรค่ะน่าจะเป็นเพราะว่าโอบโสดพอดีด้วยค่ะส่วนหนูโสดมานานแล้วซีเรียสไหมพอคนจับจิ้นเยอะๆ แต่มันเป็นการจับจิ้นที่น่ารักดีไม่ได้มีอะไรไม่มีดราม่าอะไรเลยซึ่งมันเป็นเรื่องดีพอเป็นการเชียร์แนวบวกเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะถ้าคนจะจับจิ้นกันต่อไป ไม่เป็นไรเลยค่ะก็น่ารักดีเพราะเขาเองก็อยู่ในสถานะโสดเราเองก็โสดมันก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าทุกคนมีความสุขก็โอเคแรงเชียร์เยอะนะลุ้นขึ้นไหม ตอนนี้ยังค่ะรู้จักกันแบบเพื่อนนี่แหละค่ะน่ารักดีถ้าซิงเกิลที่สองของเราอยากให้เขามาเป็นพระเอก เอ็ม วี บ้างไหม ถ้าโอบมาก็ได้ค่ะต้องดูก่อนนะว่าเพลงเกี่ยวกับอะไรจะให้เขามาเล่นเห็นเขาจะปล่อยซิงเกิลสองด้วยนะเห็นเขาลง ไอ จี ถ้าเขาจะให้ไปเล่นอีกก็ได้แต่คงไม่เหมาะแล้วเล่นไปแล้วก็ฝากเพลงด้วยนะคะนิทานความรักและขอบคุณทุกๆการตอบรับที่ดีค่ะประทับใจและดีใจสุดๆยังไงก็ฝากสนับสนุนต่อไปในเส้นทางการเป็นศิลปินของปรางรวมถึงละครต่างๆที่ปรางยังเล่นอยู่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ